รับรองในยุค 90 โด่งดังและก็เป็นที่รู้จักกันดี ครับ ประกาศเลยครับ พี่แสนรักเมืองโคราชครับ เชิญครับ
ครับท่านผู้ชมครับตามที่คุณนพบริพันธ์ได้บอกไปว่าในยุค 80 90 หลายคนจะต้องจำเธอคนนี้ได้เป็นอย่างดี เพราะในตาของเธอเซ็กซี่ยิ้มหวานน่ารัก บวกกับความ เป็นนักร้องจากทางเหนือนะครับ ซึ่งมีน้อยมาก เธอมาสร้างชื่อนะครับอยู่ในวงการเพลงลูกทุ่งอย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียว วันนี้เธอมาแล้วครับ สาวเหนือเสียงหวาน น้องปาย กุสุมา มณีกาญจน์ครับ
มองดาวลอยอยู่บนหลังดอยเจียงดาว สดใสสกาวเคียงคู่อยู่กับดวงเดือน ทั้งเดือนและดาวส่องแสงพราวพราวเป็นเพื่อน เล่นดาวโนนเดือนลอยเลือนคู่ฟ้า ราตรี มีตำนานเรื่องราวเล่ากันนานมา เรื่องจริงนั้นนา มีขึ้นหลังดอยแห่งนี้ บ้านทำหลังดอยมีสาวสองคนโสภี ดวงดาวชื่อปี คนน้องชื่อว่าดวงเดือน พรหมลิขิต ขีดชีวิตชักนำ สองนวลงามล้ำมีรักเข้ามาเชื่อเชิญ ผู้ชายคนเดียว ห้องเกี่ยวทั้งดาวและเดือน ดาวแย่งรักพาเลือน น้องเดือนน้ำตาตกใน มองดูเดือน ลับเลือนหลังดอยเจียงดาว เหมือนเดือนออกราวซึมเศร้าสิ้นความสดใส ยึดเอาพระ ธรรม ส่องนำทางชีวิตใหม่ ตัดความวุ่นวายบวชชีที่ดอยเจียงดาว มองดูเดือน ลับเลือนหลังดอยเจียงดาว เหมือนเดือนออกราวซึมเศร้าสิ้นความสดใส ยึดเอาพระธรรม ส่องนำทางชีวิตใหม่ ตัดความวุ่นวายบวชชีที่ดอยเจียงดาว
กุสุมามณีการครับชื่อนี้ผม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีเจ้า
ได้ยินมาเป็นเวลานาน ได้ยินมาตั้งแต่ตอนสมัยผมเป็นช่างภาพอยู่กับคุณวิชิตปิยกุลวัฒน์หรือว่าคุณวิชิตโฟคิง
ตกใจหมดเลยนึกว่าตอนเป็นเด็ก
พี่แดนเป็นไงฮะ
ไม่ได้เจอตั้งนานแล้ว
นานมากเลยนะคะ
มาโอ้โห
ต้องยอมรับว่าเข้าวงการใหม่ๆเนี่ยมาพร้อมสับเลย
ว่างนานครับ
ความสวยเสียง
ได้
ไม่ได้
ตอนนี้ยังมีอยู่ไหมคะ
ตอนนี้ก็ กำลังมองหาอยู่
โอ้โห โอ้โห เจ็บปวดมาก
จริงๆแล้ว เราไม่ลืมหรอกนะกุสุมามณีการแต่ไม่ได้เจอกันเลย
ไม่ได้เจอกันนาน
ครับ
จริงๆต้องบอกว่า ลูกทุ่งที่มาจากภาคเหนือเนี่ยมีน้อยมาก
ใช่
นี่ถือว่าเป็นหนึ่งในสาวเหนือที่มีผลงานเพลงในสายลูกทุ่งที่ประสบความสำเร็จ
ค่ะ
นะในยุคนั้นก็ทำออกมาหลายเพลงไหมครับ
เยอะมากเลยค่ะ
จริงๆออกมากี่อัลบั้มตอนนั้นออก
น่าจะประมาณ30-40นะ
โอ้โห30 40 อัลบั้ม
30 40 ใช่ใช่ใช่
ค่ะ <laughs> อัลบั้มหนึ่งก็มี
10 เพลง
10กว่าเพลง
12เพลงแล้วแต่
ค่ะ
ครับสตาร์ทที่10 เพลงเพื่อให้หน้า A กับหน้า B เนี่ยมันเสมอกัน
ใช่ค่ะ แล้วก็หลังๆมาเขาก็มารวมเป็นรวมฮิตเป็นอะไร จะมี17 18เพลงอะไรก็แล้วแต่
คือในยุคนั้นเนี่ยก็เป็นยุคที่เรียกว่าเป็นยุครุ่งเรืองสุดๆเลยเป็นนักร้องที่สวย แล้วก็มีผลงานออกมาเป็นสาวเหนือเพียงคนเดียวในยุคนั้นนะฮะ
ค่ะ
เพลงออกมาต่อเนื่องกันมากมาย แล้วก็ได้รับการประชาสัมพันธ์จากทางทีวี MV นี่เขาจะไม่เคยขาด
ก็จะเห็นในทีวีตลอดเวลา
MV ในทีวีจะมีอยู่ตลอดเวลา มีต่อเนื่องตลอดเวลา ซึ่งผมเชื่อว่า 80 90 เนี่ยต้องรู้จักอย่างแน่นอน วันนี้เราจะมาย้อนกันในบทเพลงดั้งเดิม
เพลงที่ร้องไปเมื่อสักครู่ก็ จริงๆมีคนนำไปร้องก่อนหน้านี้แล้ว2 คน แล้วก็ของกุสุมาก็มาร้องเป็น เวอร์ชั่นที่ 3 เดือนดับที่เชียงดาวนะคะ
ครับ และยังมีอีกเพลงหนึ่งที่เอามาฝากนั่นก็คือ
เพลงนี้เป็นเพลงเก่าที่ดังมาแล้วและเป็นอมตะด้วย แล้วก็ได้นำมาเขาเรียกว่ามาบันทึกเสียงใหม่ แล้วก็ทำดนตรีใหม่ โดยอาจารย์หมูกิติศักดิ์สายน้ำทิพย์นะคะเป็นผู้ arrange ดนตรีนะคะ
นั่นก็คือเพลง
อย่าลืมตัว เจ้าลืมบ้านนาหรือแม่
พักสักครู่ก่อนมาปิดท้ายความหวานซึ้งตรึงใจ เพราะว่าตอนนี้ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวตราฉลากทองและตราแม่ครัวฉลากทอง
ที่ไหน
เขารอแจกทองคำมูลค่า 10,000 บาทอยู่แล้ว ใครจะเป็นผู้โชคดีไปดูกัน
กลับมาอีกแล้วกับกิจกรรมการมอบโชค